สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องเพชรเอก ชาแนล นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft นะครับ มันปิดเสียงนะครับ เนื่องจากคลิปก่อนนะครับ ผลตอบรับถือว่าดีใช้ได้นะครับผม ก็เลยลองมาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าผลตอบรับจะดีขนาดไหน มาเลย กินเนื้อย่างก่อน ไปให้อาหารหมาก่อน หมาจะได้รัก นี่ เดี๋ยวเราจะทำกระจกตรงนี้นะครับ นี่ 3 คูณ 1 2 3 3 คูณ 3 คูณ 3 นะครับ 3 คูณ 3 เป็น 9 นะครับ เราก็จะไปหากระจก เราก็จะไปหาทราย 9 ก้อน พี่บี้ เมื่อกี้พี่บี้ พี่ซอมบี้นะครับ 9 ก้อนนะ หนึ่ง สอง สาม เก้า เรียบร้อยละ อันนี้เพิ่มให้เป็น 10 ด้วย มาครับ มาต่อ มาแล้ว มาแล้ว เอาเลยบ้าน เลยบ้าน ปิดเลย เผาไม้นะครับ ไม่ใช่เผาทราย เผาทราย เผาทรายนะ ได้ยินหรือเปล่า ได้ยินหรือเปล่า ได้ยินเนาะ ได้ยิน ตรงนี้จะได้ยินนะครับ หาวดู หาว หาวเนี่ยหมูหาว ไปต่อเติมกันก่อน เดี๋ยวเราจะทำกล่องด้วยดีกว่านะครับ เพราะว่า ตรงนี้มันดูร้อนเกินไป หนึ่ง สอง เอ้ย แล้วจะตีทำไม โอ้ น่าจะทำแบบว่าเป็นแผ่นน่ะ แต่ว่า มันก็ได้คูณสองไงแผ่นน่ะ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหม ไม้หมด ไม้เหมือนจะไม่พอนะครับ เอ้ย หรือพอเหมือนพออยู่นะ เหมือนจะพออยู่ พอครับ เหมือนจะพออยู่นะ เหมือนจะพอ เหมือนจะพอ ได้กระจกแล้ว ได้กระจกแล้ว ถ้ามาติดอย่างนี้เป็นยังไง เอามาทำไมเนี่ย นอนดีกว่า โอ้ทำใหม่เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวกระจกนี่เราไปติดตรงอื่นนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ดีไหม ไม่ ระหว่างทางเดินดีกว่าแคทเกมไหม แป๊บนึงนะเดี๋ยว มาต่อครับมาต่อ เดี๋ยวเราจะวางกระจกไว้นี่ นอกจากตรงนี้นะครับเราก็จะนี่ ไป เราจะขึ้นไป กระจก ใสเลย มอง ขึ้นไปทำชั้นบนดีกว่า เรา ทำยังไงดี ตรงนี้เราทำเป็นบันไดเหรอ เราก็จะไปหาตัดไม้นะครับ เราจะไปตัดไม้กันแล้วเราก็จะมา ทำห้องกระจกครับให้มันดูได้ทั้งอาณาจักรเลยนะครับผม ห้องกระจกยื่นไปตรงนั้นนะครับแล้วเราก็จะมองเข้ามาเห็นประตูบ้านพอดีนะครับ เราต้องไปหาไม้เป็นเลย ว่ามันจะ สิ้นสุดแค่ หรือไม่ก็อาจจะมีอีกก็ได้ เท่านี้จะพอ เท่านี้น่าจะพอนะครับ มาได้ชื่อเสียงเกินไปเยอะเลยนะครับ นี่นะบ้านต้นไม้เราใช้ไรกว่าเดิมนะครับ ถึงจะเป็นระนาบเดียวกับพื้นเนี่ยแต่ว่าก็เพิ่มความสูงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ไง ต้องทำเป็นบันไดก่อนนะครับ ต้องทำเป็นกระไดก่อนดีกว่า กระไดประมาณ5ก็พอ 4 8ก็ได้ ได้8นั่นนะครับกระได นี่ไง ผมว่าน่าจะกะถูกนะ ผมคิดว่าผมน่าจะกะถูกอยู่8น่าจะยัง8น่าจะกำลังดีนะครับเฮ้ยยังมองไม่เห็นเลย แสดงว่าเราต้องเลี้ยวซ้ายครับ สิ้นสุดแค่ตรงนี้แหละครับ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายมาเรื่อยๆเนี่ย เราก็แค่เลี้ยวซ้ายครับ มาดูอาณาจักรของเรา นี่ โอ้ shit นี่ โอ้โห ดูได้ทั้งอาณาจักรอะตอนนี้ เสาต้นหนึ่งนะครับ ประมาณ3 เป็นห้องกระจกนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าอีเวนต์นี้ได้ใหญ่ๆเหมือนกันนะครับ ที่ นี่เป็นอีเวนท์ที่ใหญ่อีเวนต์หนึ่งเลยนะครับ ไว้เนี่ย ปิดประตูไม่ครบเนี่ย ไม่ปลอดภัยเลย เดี๋ยวเราจะมา นี่เลย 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 อาจจะไม่ค่อยพูดนะครับ คือเน้นอยู่ เน้นอยู่เนี่ย เน้นอยู่ เน้นอยู่ ตั้งใจอยู่ ตั้งใจอยู่ <coughs> มาแล้ว มาแล้ว นี่แหละ มาแล้ว ติดหัวติด นี่ครับ บอกแล้วว่าบ้านเราเนี่ย ระบบรักษาความปลอดภัยนี่คือดีมากนะ มีเสาไฟต้นหนึ่งเนี่ยที่ทำให้เข้าบ้านไม่ได้นะครับ นี่ครับ มีกระจก อย่างสวย เมื่อได้อีกสีเราก็จะเอามาเผานะครับ บอกเลยว่า สุดยอด ถ้ามีกระจกตั้งตุ๊บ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 มานี่สวย นอนครับ เอาเนื้อวัว เอาเนื้อวัวให้หมากินนะครับ ให้สัตว์เลี้ยงของเรากินนะครับ เอาให้น้องสุนัขของเรากินนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่หิวนะ ตอนนี้เรามี เป็นยังไงบ้างนี้ก็ได้โอ้หนึ่งแผ่นนี่งูน้อยจัง แผ่นนี้ เรามีบันไดกระไดอยู่มีกระไดก็เอากระไดไป เดี๋ยวเราจะไปตัดไม้นะครับที่เราไม่เคยใช้นะไม้ขาว นะครับไม้จะเป็นไม้ มันจะเป็นไม้แบบนี้เนี่ยไม้แบบนี้ เราไม่ได้ใช้ครับแล้วเราก็ไม่คิดว่าจะตัด ต้นไม้เพิ่ม แต่อาจจะมีนะอาจจะเป็นต้นข้างๆนะครับ แบบพวกต้นขาวๆตัดตามแล้วเนี่ย ใช้นะครับเราก็ ขุดทิ้งไง แต่ไอ้พวกผมเคยเจอเห็ดอะเห็ดยักษ์อะนั่นแหละ ดีครับของพวกนั้นดีเลย คือแบบของดีอะ จริงๆเราไปทำเป็นไม้แปรรูปได้นะครับเราจะเอาอันนี้ไป แปร เราจะไปทำเป็นไม้แปรรูปเราก็จะได้ไม้ที่เยอะขึ้น เราจะได้เอามาเผาแบบเยอะๆนะครับ <coughs> ว่าไอ้ไม้หลังนี้ก็ค้ำบ้านอยู่อะ ก็มันคือส่วนหนึ่งของบ้านครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้นะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ต้นไม้นะครับต้นไม้แล้วเนี่ย เป็นบ้านต้นไม้นะครับ ไม่ต้อนรับใครทั้งนั้นครับยกเว้นถ้ามีเพื่อนมาเล่นด้วยก็ต้อนรับนะครับ ไปทาง วิวทิวทัศน์ ห้องกระจกดูวิวทิวเขาครับ กินเนื้อวัวมันจะได้อิ่มนานๆนะครับ ย่าบอย นี่ครับ ลงมาปุ๊บ ขึ้นได้เห็นไหม ยังขึ้นได้อยู่ นี่ครับ ห้องกระจก ตรงนี้ก็จะทำเป็น เอาวัวก่อน เอาวัวก่อน ประตูทั้งไว้ นี่ เนียบๆ นี่ต่อไปครับ มันจะได้ไม่มีใครมารุกรานนะครับ นี่ จะได้ไม่มีใครมารุกราน นี่ชมตรงนี้ไปชมวิวทิวทัศน์ได้นะครับ แล้วขึ้นไปอีกก็จะเป็นห้องกระจกนะครับ ในการดู นี่ บอกเลยดูวิว ดูวิวได้อย่างสวยแน่นอนนี่ครับ บอกเลยครับ ทำประตูด้วย ทำประตู ประตู ประตู ทำประตูแบบโฟโรซีอา อะไรอะ ไม้มันเหลือครับ มาทำประตูสักหน่อย นี่ ไว้ตรงนี้ต้องใส่ประตูด้วยนะ นี่อ่ะ เออ ใส่ประตูด้วย แล้วระหว่างทางเนี่ยต้องใส่ประตู เออ ทางเนี้ยต้องใส่ประตู ไม่ใช่บางทีเปลืองเกิน เปลือง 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 เปลืองไป เปลืองไป อย่าเวอร์ไป นี่ครับ อันนี้คือห้องนอนของเรา เฮ้ย ดูเยอะ เออ เนี่ย ห้องนอนของเราจะมีประตู เห็นไหม เออ แล้วก็ไปทำประตูใหม่ นี่ก็จะเป็นประตูครับ ประตูสามบาน ระบบรักษาความปลอดภัยที่นี่คือดีเยี่ยมที่สุดในจักรวาลแล้ว ถ้าแบบว่าเป็นประตูแบบแก้วอะ เป็นประตูแบบกระจก มันจะดีนะครับ นี่หกบาน ทำกระไดกันครับ ทำกระไดกัน หน้าบ้านเราก็จะต้อนรับอย่างดีด้วยกระไดนะครับ นี่ครับ กระได เนี่ย บันไดขึ้นมา บันไดขึ้นมาบรรจบตรงนี้นะครับ อันนี้ครับ ป้า เอาออกได้ไหมนี่ ปิดประตูด้วย นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีอะไรก็ได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีเป็นเตาเผาเหรอ เออ ควรเอาเป็นเตาเผาอยู่นะ ห้องนี้มันไม่เหมาะแล้ว ไป เอาออก ว้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตั้งกองไฟเลยฟู ทำทอสแป๊บนึงครับ นี่ไง ไม้ก่อนนะครับ นี่นะ อันนึงจะอยู่ข้างบนนะครับ อันนึงจะอยู่ข้างบนนู่น แล้วก็ระวังหัวโดนเทียนนะครับ นี่นะ อีกอันนึงก็จะอยู่ข้างบนห้องนะครับ ทอดนะ ทอดไหนได้ไหม อย่างนี้ ตรงนี้แนมบ่ได้ นี่ ปลอดภัยแน่นอน เอ้ย แต่ว่ามันจะเปิดกล่องไม่ได้ ลืม ครับ ลืมครับ มันจะเปิดกล่องไม่ได้ นี่นะ ตั้ง เอา อ่ะ ต่อไม้เพิ่ม ต่อไม้เพิ่ม นี่ เท่ากันเลย ก่อนจะขึ้นเนี่ย ต้องมีประตูนะครับ นี่ขึ้นไม่ได้นะ เพื่ออะไร ส่วนตรงเนี้ยเอามาทำไม อะไรมาทำไมกันนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูมาจนจบคลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ นี่ จบไปจากกันไปด้วยวิวทิวทัศน์นี่ครับ นี่ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับและกด Subscribe ให้ถึง แล้วก็ขอ Subscribe ให้ถึง 5,000 คนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ